สวัสดีครับผม ผมเต้เต้ล็อกยูนะฮะ วันนี้ผมมาอยู่กับกีตาร์โปร่งแบบ ทู in วัน นะครับ ชื่อรุ่นว่า Kazuki Silent SA forty นะครับ นี่ฮะ สไตล์โปร่งแล้วก็ไฟฟ้าแบบ สอง สไตล์ในตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ผมลองเป็นจำลอง ไอ อาร์ ของกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับ ลองตีคอร์ดดูก่อนนะ Picking อ่ะทีนี้มาดูสเปคกันนะฮะ ไม้หน้านะครับจะเป็น spruce นะครับ แล้วก็ไม้ข้างกับไม้หลังนะครับ จะเป็น linden นะครับ ส่วนคอนะครับจะเป็นโอคุเมะนะฮะ แล้วก็ fingerboard จะเป็น Teakwood ครับผม bridge นะครับจะเป็น rosewood นะครับ ส่วน saddle กับ nut นี่จะเป็น เอ บี เอส นะครับผม ทุกคนจะเห็นรูปร่างหน้าตาครับ มีปิกอัพของกีตาร์ไฟฟ้านะครับ จะเป็น humbucker หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็การควบคุมนะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ ควบคุมเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะฮะ เดี๋ยวผมควบคุมให้ดูนะ นี่ volume นะ ปิด เปิด อ่า แล้วก็มาดูโทนครับ ทุ้มแหลมครับ อ่า สอง knob นะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็หัวครับผม ลูกบิด อ่า ดูข้างหลัง จะเป็นลูกบิดเรียง หก สายเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลยครับ ลูกบิดเป็นสีเงิน อ่า ทีนี้ครับ ช่วงนี้ทุกคนจะเห็นว่าเหมือนกีตาร์โปร่งเลย การขึ้นสายต่างๆนะครับ จะเป็นหมุดนะ แล้วก็เป็น saddle เหมือนกีตาร์โปร่งเลยครับ ลักษณะมันเหมือน two in one จริงๆครับ แต่ feel ในการเล่นเนี่ยจะเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลยครับ การดันสายอย่างเงี้ย เหมือน feel ไฟฟ้าเลยนะฮะ เออ มัน two in one จริงๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองสับคอร์ดเป็นคอร์ดทาบแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นโซโล่โน้ตโน้ตนะครับผม อาการเคลือบคอนะครับสัมผัสคือเป็นการเคลือบด้านนะครับไม้คอนะครับก็สามารถเล่นได้คล่องแคล่วลื่นไหลดี อ่ะต่อมาลองกันที่เสียงแตกครับทีนี้เราจะลองปิกอัพตัวนี้นะครับ humbucker ตัวเดียวเนี่ยนะฮะเสียงแตกกันไปเลย อันนี้คือเสียงแตกนะฮะแต่จะออกสไตล์มีความเป็นโป่งๆด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น two in one นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น power chord ดูแล้วกันเล่นเหมือนไฟฟ้าเลยอะ เนี่ย feel ประมาณเนี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นเป็น riff riff เพลงนะ อืมโซโล่นะ ด้วยความที่ตรงนี้เป็น cutaway นะครับเราสามารถล้วงมันลึกได้เลยนะ อ่าส่วน fret ที่ให้มานะครับตรงนี้สเกลจะประมาณกีตาร์โปร่งนะครับคือเราจะสุดที่ โน้ตตัว C นะครับ ก็เท่ากับว่าเหลือเฟือนะมาสุดถึง C อ่าทีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเสียบตรงดูนะครับทีนี้ไม่ผ่าน ไอ อาร์ ไม่จำลอง cab แล้วนะครับคือเสียบเหมือนกีตาร์โปร่งเลยครับเรามาดู sound กันครับว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ตอนนี้นะฮะสายแจ็คผมเนี่ยเสียบจากตัวกีตาร์นะครับแล้วก็เข้ามิกเซอร์เลยนะครับก็คือไม่ผ่าน ไอ อาร์ อะไรแล้วนะครับเข้ามิกเซอร์เหมือนต่อเป็นกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับ อ่ะลอง strum คอร์ดดูนะ อ่าจะให้ sound แตกต่างกับรูปแบบที่จำลองเป็น cab ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น character ของกีตาร์โปร่งเลย แต่ว่าการรับสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นปิกอัพแบบกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือ two in one นะครับ ผมก็จะต่อให้ลองแบบทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ เสียง clean เสียงแตกนะฮะ แล้วก็รวมถึงการเข้ามิกเซอร์โดยตรงนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเป็นโน้ตโน้ตดูนะ ทีนี้ feeling ในการเล่นพวกโน้ตโน้ตพวกนี้มันให้ feel เหมือนเป็นไฟฟ้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดันสายเป็นสายคือมันค่อนข้างนิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นสายของกีตาร์ไฟฟ้าเลยครับ ก็คือ feel เหมือนไฟฟ้าเลย เนี่ยตัวสายมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ ten อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ tension เหรอการเอ่อ tension อะไรต่างๆ สัมผัสอะไรเงี้ยไฟฟ้าเลยนะ เล่นมันดีนะเหมือนไฟฟ้าเลย อ่าอันนี้จะเป็น Kazuki Silent SA forty นะครับ แล้วก็สีให้เลือกมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับเป็น Sunburst นะฮะ ก็จะมีสีดำนะครับแบบดุดำคมเข้มนะฮะ อีกสีหนึ่งก็เป็น Natural นะครับ สีลายไม้นะครับ ตามรูปที่ขึ้นเลยนะครับ ก็จะมี สาม สีนี้นะครับ ราคาบอกได้เลยครับว่า โอ้โห คุ้มค่ามากทุกคนไม่แพงนะครับ สองพันเก้าร้อย นะฮะ ได้แบบนี้เลย นี่ภาคไฟฟ้า Pick Up Humbucker นะฮะ อ่าผมเสริมนิดนึงนะ ถ้าใครอยากให้มันแรงอ่ะเราสามารถโมปิกอัพตรงนี้เหมือนกีตาร์ไฟฟ้าได้เลยนะครับ สามารถโมเพิ่มได้นะครับ แล้วก็วงจรอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถ อ่าโมวงจรตามที่เราชอบได้เลยนะครับ แต่มันจะได้ความเป็นโปร่งอยู่ด้วยไง เพราะฉะนั้นมันเป็น two in one ตามที่ Kazuki เขาออกแบบมาจริงๆนะครับ มานี้ครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทาง MusicEntrance ได้เลยครับผม บ๊ายบายครับ